Solta, solta, solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.
สวัสดีครับ ผมชื่อนพดล อาสกุลครับ ชื่อในเกม Sky Victor ครับ อยู่บ้าน Skywalker ครับ เป็นแชมป์ Audition Thailand Championship สองพันสิบสี่ ประเภทเดี่ยวครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการกดโหมด Beat Up ครับผม ก็คือ หนึ่ง ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญครับ พอเราฝึกฝนจนเกิดความชำนาญในระดับหนึ่งแล้ว เราจะรู้สึกว่าโหมดนี้ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด สอง การมองจุดกึ่งกลางของหน้าจอ จะทำให้มองได้ง่ายกว่าครับ ถ้าเรามองในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเราอาจจะพลาด สามครับ จับจังหวะเพลงให้แม่นครับ จะทำให้เรา perfect ได้ง่ายขึ้นครับ และในวันนี้นะครับ ผมจะมากดโหมด Beat Up เพลงกาโวกาโวครับ ที่เขาล่ำลือกันว่าหินที่สุดในออดิชั่นครับ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันครับ
É no pagode, no baile funk, que ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, que ela desce rebolando com seu jeito instigante. Saiu da rocha, lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงกาโวกาโวโหมด Beat Up นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบโหมด Beat Up ก็ขอเชิญชวนให้มาลองเล่นดูกันเยอะๆนะครับเพลงนี้ว่ามันโหดจริงและหินจริงสำหรับคนที่เล่นเสร็จแล้วนะครับก็แชร์กันให้เพื่อนได้เห็นนะครับว่าคะแนนคุณได้เท่าไหนแล้วเจอกันครับ